สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับผมฮะ วันนี้พบกับสาระดีๆกับดีเจหมานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะมีเรื่องเล่าเพื่อสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ ธัญพืชชนิดหนึ่งนะครับผมธัญพืชชนิดหนึ่ง ที่ คุณป้าวัย 55รับประทานเข้าไปแล้วมีผลลัพธ์ที่วิเศษมากนะครับผมฮะผลลัพธ์ของการกินถั่ววันละ1กำมือนะ ป้าวัย 55 กินถั่วลิสงวันละ1กำมือผ่านไปครึ่งปีผลตรวจสุขภาพทำให้หมอเซอร์ไพรส์มาก นะครับเป็นเรื่องราวของ คุณป้าหมินนะครับอายุ 55 ปีจากประเทศจีนนะครับผมเธอเป็นแม่บ้านที่นอกจากจะดูแลสมาชิกในครอบครัวแล้วนะครับ คุณหวังนั้นยังใส่ใจในเรื่องสุขภาพของตนเองมากนะเธอค้นคว้าข้อมูลทางออนไลน์นะครับและพบว่าการกินถั่วลิสงนะครับดีต่อสุขภาพ ดังนั้นเธอก็จึงเริ่มนิสัยนะครับในการกินถั่วลิสง1กำมือทุกวันนะครับ คุณหวังนะครับรักษานิสัยนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาครึ่งปีนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณหวังได้ไปตรวจสุขภาพ ประจำปีนะครับผลตรวจนะครับทำให้แพทย์ประหลาดใจนะครับ ความดันโลหิตและระดับไขมันในเลือดของคุณหวังนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แล้วก็แพทย์ก็ประเมินว่าสภาพร่างกายของคุณหวังนะครับดีกว่าคนในวัยเดียวกันมากนะ เมื่อแพทย์สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิสัยและการกินและก็การใช้ชีวิตของคุณหวังนะครับ ก็พบว่า เธอนั้นกินถั่วลิสง1กำมือทุกวันนะครับ แพทย์ก็เลยร้องอ๋อเลยนะครับ พร้อมทั้ง พูดถึงเรื่องประโยชน์ของถั่วลิสงนะครับตามที่คุณหมอได้กล่าวไว้นะครับถั่วลิสงเป็นอาหารยอดนิยมนะครับ มักใช้เป็นของว่างนะถั่วลิสงนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนนะไขมันเส้นใยอาหารและก็วิตามินแร่ธาตุมากมายนะครับ สารอาหารเหล่านี้นะครับไม่เพียงแต่ให้พลังงานที่จำเป็นแก่ร่างกายเนาะ แต่ก็ยังช่วยรักษาการทำงานของอวัยวะต่างๆด้วยนะ โปรตีนคุณภาพสูงในถั่วลิสงนี้จำเป็นนะครับสำหรับการสร้างและซ่อมแซมมวลกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็การสร้างเซลล์ใหม่นะในขณะเดียวกันไขมันดีนะในถั่วลิสงนะถั่วลิสงนั้นมีไขมันดีด้วยนะครับช่วยป้องกันความแก่ชราของผิวหนังด้วยนะ ถ้าท่านใดอยากเติมไขมันดีเข้าไปในร่างกายนะครับ ถั่วลิสงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเนาะ นะครับ ซึ่ง ผมนะครับตรวจสุขภาพมาตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องไขมันดีน้อยนะครับก็จะต้อง รับประทานนะครับพืชตระกูลถั่วนะโดยเฉพาะ คุณหมอว่ามาแล้วนะครับเรื่องถั่วลิสงมีไขมันดีนะครับ ช่วยป้องกันความแก่ชราของผิวหนังเนาะ การกินถั่วลิสงเป็นประจำนะยังส่งผลดีต่อระบบประสาทนะครับและก็สุขภาพของสมองอีกด้วยนะครับ ถั่วลิสงให้วิตามิน B3 นะครับและก็ ไนอาซินนะครับซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยพัฒนาการทำงานของสมองเนาะและเสริมสร้างความจำนะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็คุณหมอได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการกินถั่วลิสง ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับให้คงที่ ถั่วลิสงให้แร่ธาตุแมงกานีสแก่ร่างกายนะครับซึ่งมีบทบาทในกระบวนการเผาผลาญไขมันและคาร์โบไฮเดรตเนาะ ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมนะครับ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่แล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับถั่วลิสงก็ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเช่นกรด โอเลอิกนะครับแล้วก็ สารเลส อ่านว่ายังไงเนาะเนี่ย สารเลสเวอราทอนนะครับ <laughs> ก็อ่านผิดขอประทานอภัยนะครับสารเลสเวอราทอนนะครับ นะและก็ ไขมันอิ่มตัวนะ ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบนะครับโอ้คุณสมบัติต้านการอักเสบเนี่ย ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับช่วยปรับปรุงการ ไหลเวียนของโลหิตนะครับ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะ แต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะครับสำหรับท่านใดรับประทานถั่วลิสงเนาะ ข้อควรระวังในการบริโภคถั่วลิสงนะ แม้ว่าถั่วลิสง การกินถั่วลิสงเป็นประจำนะจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายแต่คุณหมอนะครับก็แนะนำว่า ควรระวังบางข้อเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพนะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่ากินถั่วลิสงมากเกินไปนะ ควรกินถั่วลิสงเพียง1กำมือเล็กๆต่อวันนะครับ แต่ไม่ควรกินมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ ได้รับแคลอรี่เกินนะและนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักได้นะครับ ข้อ2นะครับอันนี้สำคัญอย่ากินถั่วลิสงที่มีเชื้อรานะครับถั่วลิสงที่มีเชื้อราจะมีสารอัลฟาท็อกซินนะครับซึ่ง ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับได้นะครับ ข้อที่3นะครับผู้ที่แพ้ถั่วลิสงไม่ควรกินเลยนะครับนะผู้ที่แพ้ถั่วลิสงควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะ อาจทำให้เกิดอาการอาเจียนหรือว่าท้องเสียปวดท้องนะหายใจลำบาก ก็เป็นได้นะครับ นะ สำหรับท่านใดนะครับผม ต้องการที่รักษาสุขภาพนะครับรับประทานถั่วลิสงคุณหมอแนะนำว่าให้รับประทานเพียงไม่เกินวันละ1กำมือก็พอนะครับ นะ กินอะไรนะครับกินอาหารอะไร กินแต่ปริมาณพอเหมาะเนาะ ถ้ากินปริมาณมากนะ ก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับเนาะ บอกต่อแชร์ต่อคลิปนี้ไปถึงคนที่ท่านรักนะครับบอกต่อแชร์ต่อคลิปนี้ไปถึงคนที่ท่านรักทุกคนเลยนะครับผม เรื่องสุขภาพดีๆนะครับบอกต่อกันเลยนะครับเนาะ บอกต่อกันแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนกันในเรื่องของสุขภาพนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับอยากให้ทุกท่านสุขภาพที่ดีนะครับ นะขอความกรุณาด้วยนะครับ กดติดตามนะกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนนะครับผม ในช่อง ดีเจหมานนะครับกดติดตาม ดีเจหมานด้วยนะครับกดถูกใจกดแชร์ไปยังคนที่ท่านรักนะครับทุกๆท่านนะครับ นะผมจะได้รับใช้ท่านในคลิปต่อๆไปที่ทำขึ้นมานะครับนะเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็จะได้ ค้นหานะครับมาบอกต่อท่านนะครับและ ท่าน ต้องการทำบุญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แชร์ต่อไปเลยนะครับให้กับคนที่ทุกท่านรักนะครับอยากให้ได้ดูนะครับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับในการรับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับขอบคุณในการกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ